อุ้ยกระชัง
กินข้าวยัง กินข้าวยัง
นะครับ
ขึ้นมา เฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ย
ปลาติดปลาติดพอดี ปลากำลังติดพอดีนี่กำลังจะมาจับปลา
ตัวใหญ่นะ
กำลังมาจับปลา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่โอ้โหตัวมันเริ่มเลย
เอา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 
เจ้านินเจ้านิน
ดึงมาดึงมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็โทรหาเขาตักปลาก่อนปลาตัวใหญ่
มา มามามา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแม็ก แม็กใจเย็นเว้ย
ดึงมาเพื่อนมาไหม
เฮ้ยเด็ดเด็ด
ไว้หน่อยไว้หน่อย
อุ๊ยตัวใหญ่เกินอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังกงใต้แม็ก
เฮ้ย เฮ้ยแม็ก ไอ้แม็ก ไปแล้ว
เอ้ยเด็ดเด็ดเด็ดตักดีดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอายกยก โห
ไป
เป็นไงครับ
โอ้ no
โหแม่ง
โอ้ที่สุดอะ
ไหนครับขอดูหน้าคนนี้ครับ
โอ้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เอาละครับไอ้คนตักนะครับมันโวยวายใหญ่เลยครับเมื่อกี้ครับ
เจ้าคุณปู่
มันจะตักไม่ได้ครับ
แม่ง
ป้า
ตัวใหญ่ชิบหาย
ตัวใหญ่เกินปล่อยปล่อยตัวใหญ่เกิน
ปล่อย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  เอามาดิกระสังอ่ะ
เฮ้ยมัดมัดปากมันไปโอ้
นี่ครับ
โอ้ไอ้วัดเอาอยู่ไหมเนี่ย
เป็นไงครับ
เอาอยู่เอาอยู่
สุดยอดครับหนักมาก
ผม control มันได้
ไหนครับขอขอขอเทสหน่อยครับ โอ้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 
ไอ้ปานินมัน
เอาครับสูตรสูตรไหนครับไหนชี้ชี้สูตรนะครับ
สูตรเจ้าคุณปู่
ชี้สูตรหน่อยครับอันนี้
เจ้าเจ้าปู่สมองสมอง มันอยู่ที่สมอง
ครับครับนี่สูตร
ไอ้ยะ
ประมาณกี่โลได้ครับพี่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 เด่นครับ
ตัวนี้ประมาณสามโลครับ
หนักปะ
โอเคนะครับ
ไอ้ยะเบ็ดเขาคุย
เอานี่เด็กใครครับเนี่ย
ไม่บ้าเหรอ
บ้าเหรอ
ระวัง
เฮ้ยเออวางตรงนี้ ปลดเบ็ดออกจากไอ้นั่นก่อนเด่น
งั้นเอาลงเฉพาะแค่เบ็ดพิกรเบ็ดไอ้แม็กก็พอแล้วมั้ง
ไอ้แม็กแม่งไปโยนนั่นลัดหมดทางนี้ไม่มาเลย
ปล่อย ปล่อยเหอะตัวมัน